สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกิฟในกิจกรรมนิทานแสนสนุก เราไม่ได้เจอกันมานานเลยนะสำหรับนิทานแสนสนุกในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องหน่วยเกี่ยวกับเรารักประเทศไทย คุณครูกิฟก็จะมีนิทานเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย มาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยกุ๋งกิ๋งนะคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้วพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเที่ยวไทย กุ๋งกิ๋งหนูน้อยใจดี แสนภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย กุ๋งกิ๋งมีเรื่องมาเล่าหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทย ไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แผนที่เด่นชัดคล้ายขวานเล่มใหญ่ บ้านกุ๋งกิ๋งอยู่กรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมร เมืองหลวงของไทย สวัสดีคือคำทักทาย พนมมือน้อมไหว้เมื่อเจอผู้ใหญ่ ผู้หญิงพูดสวัสดีค่ะ ผู้ชายพูดสวัสดีครับ พร้อมยิ้มพิมพ์ใจ ธงชาติไทยมีสามสี ทุกสีล้วนมีความหมายต่างไป สีแดงคือชาติ ขาวคือศาสนา น้ำเงินคือราชา พ่อหลวงของไทย เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก ปลูกข้าวปลูกผักทำสวนทำไร่ คนไทยกินข้าวทุกวัน หอมมะลิคือพันธุ์ข้าวหอมของไทย อาหารไทยหลากรสอร่อยเด็ด เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดรับรองติดใจ น้ำพริกแกงเขียวหวานแกงเผ็ด ต้มยำรสเด็ดผัดกะเพราผัดไทย เที่ยวไทยเที่ยวได้ตลอดปี ขึ้นเหนือเที่ยวดอยมีธรรมชาติป่าไม้ เที่ยวอีสานชมวัฒนธรรม เที่ยวทะเลเล่นน้ำชายหาดงามภาคใต้ วันที่ สิบสาม เดือนเมษายน ชาวไทยทุกคนแสนเบิกบานใจ สุขสันต์รับวันสงกรานต์ที่เขาเรียกขานว่าปีใหม่ไทย พ่อแม่แต่งชุดย้อนยุค ทุกคนสนุกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กุ้งกิ่งนุ่งโจงกระเบนแค่เข่ากับเสื้อคอกระเช้าสีสันสดใส สรงน้ำพระทำบุญสุนทาน สุขสันต์สงกรานต์รดน้ำผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำเล่นมอญซ่อนผ้า วิ่งเปี้ยวเดินกะลา สนุกแบบไทยๆ กุ๋งกิ๋งสุขใจจริงหนาวันนี้ได้พาเพื่อนเที่ยวเมืองไทย ได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณี กุ๋งกิ๋งเด็กดีสมเป็นเด็กไทย เป็นยังไงบ้างล่ะคะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเที่ยวไทยสนุกไหมเอ่ย เด็กๆก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวต่างๆเกี่ยวกับเมืองไทยของเราเยอะเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ